ดูวอลเลย์บอล ช่องทางดูวอลเลย์บอลสดลุ้นจะได้เข้ารอบไฟนอลที่สหรัฐอเมริกาไหม สัปดาห์นี้ถือเป็นนัดชี้ชะตาการเข้ารอบไฟนอล แปด ทีมสุดท้ายแล้วจริงๆกับ สี่ เกมที่เหลือของสาวๆ ทีมชาติไทยซึ่งจะเป็นเจ้าภาพในสัปดาห์ที่ สาม กับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม เอฟ ไอ วี บี วอลเลย์บอล เอ็น เอ ที ไอ โอ เอ็น เอส ลีก สองพันยี่สิบสาม หรือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม นับจากนี้ทุกแต้มคือความสำคัญโดยผลงานของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หลังจบ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สอง ที่ประเทศบราซิลแพ้ทั้ง สี่ นัดเก็บเพิ่มได้ หนึ่ง แต้มรั้งอยู่อันดับ สิบสาม แข่ง แปด นัดชนะ สอง แพ้ หก มี แปด คะแนนซึ่งเงื่อนไขต่างๆ ก่อนที่จะไปลุ้นให้ทีมอื่นๆ พลาดท่าพ่ายแพ้สาวไทยต้องฮึดเอาทั้งแรงกายและแรงใจเข้าสู้ เก็บเอา สาม คะแนนล้ำค่าในแต่ละเกมให้ได้อีกทั้งทางสมาคมวอลเลย์บอลยังได้เปิดเผยรายชื่อ สิบสี่ วอลเลย์หญิงทีมชาติไทยแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ สาม ที่ประเทศไทย ซึ่งวอลเลย์บอลหญิงไทยล่าสุดมีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อ โดยใช้โสรยาพรหมล่าเซตเตอร์ ทิชากรบุญเลิศบอลเร็วและสุทัศตาเชื้อวูหลิงหัวเสาทั้งสาม คนเข้ามาแทนสิริมามานกิจ ศศิภาพรจันทวิสูตรและชิดพรกำลังมากกลับมาเล่นครั้งนี้สาวไทยจะได้ลงทำการแข่งขันกับวอลเลย์บอลสาวทีมชาติเนเธอร์แลนด์ด้านคู่อื่นๆ ที่จะทำการแข่งขันในวันอังคารที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังต่อไปนี้ เวสซูวอนชิลโบสเตเดียมซูวอน เกาหลีใต้ เยอรมนีพบสาธารณรัฐโดมินิกันเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที บัลแกเรียเกาหลีใต้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา อินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพมหานคร ไทยโครเอเชียพบแคนาดาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ไทยพบเนเธอร์แลนด์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับวอลเลย์บอลสาวไทยในฐานะเจ้าภาพสัปดาห์ที่ สาม จะทำการแข่งขันทั้งหมด สี่ เกมดังต่อไปนี้ ไทยพบเนเธอร์แลนด์วันอังคารที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ไทยพบตุรกีวันพฤหัสบดีที่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบญี่ปุ่นวันเสาร์ที่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ไทยพบบราซิลวันอาทิตย์ที่วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับช่องทางดูวอลเลย์บอลสด สาวไทย สามารถรับชมได้ดังต่อไปนี้ ช่องทางถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิง วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม ศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วอลเลย์บอลเวิลด์ ดอท คอม วี บี ที วี ช่อง เจ็ด เอช ดี ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม กดหมายเลข สามสิบห้า คลิกที่นี่ ดูวอลเลย์บอลสดบักอาบูทีวี คลิกที่นี่ แอปพลิเคชัน บักอาบู ดอท ทีวี คลิกที่นี่ คลิกที่นี่ ลิงก์ดูวอลเลย์สดผ่านเว็บไซต์ เทโรเอเชีย ดอท คอม ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงวันนี้ คลิกที่นี่